แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
น้ำพร้อม
พร้อม ขันพร้อม
พร้อม ปืนพร้อม
พร้อม อุทัยทิศพร้อม
พร้อม แต่แพนด้าใครแต่งให้เนี่ย
โอ้ยแพนด้า
โอ้ยจะไปเล่นด้วยก็ไม่บอกทาหน้าซะขาวเชียวโอ้โหย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไอ้โรคจิตมันตามมา
โรคจิตไหนอะ
ไหน
ตรงนั้นอะ
มาแต่งตัวอะไรของมันน่ะ
มันใส่ชุดสไปเดอร์แมนอะ กล้ามแน่นเป็นมัดเป็นมัดเลยอะฉันกลัวมากเลยอะ มันคงจะหลงใหลความสวยของฉันแหละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหความสวยวะสันเออแต่ก็อุ้ย
ใครเนี่ย
ว้าย อุ้ยโชว์แพตตี้ อุ้ยมีคนมาขอความช่วยเหลือเราอะอย่างนี้เราต้องช่วยนะ
ช่วยด้วยนะ
ใช่เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
รอก่อน เดี๋ยวก่อน ฟังที่ผมพูดก่อน
อะไรอ่ะ
โอ้ยโรคจิตที่ไหนล่ะเนี่ยเธอลืมตังตกไว้ตรงนู้นนี่เลยวิ่งตามเอามาคืนให้
เออโอ้เอ้า
โอ้ย
เธอ ไม่ใช่โรคจิตเธอลืมตังตกเธอออกมาเลยเนี่ยเธอออกมาเลยโอ้โห
ตกใจหมดแต่แต่งตัวแบบนี้ใครก็กลัวเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแพตตี้ คนนี้ กับคนนี้ หุ้ย เราชวนเขาไปเล่นน้ำดีไหม
โอ้ดีรถเรายังว่าง
เออเฮ้ยเธอสองคนน่ะสนใจไปเล่นน้ำกับพวกเราไหม
สนใจไป
โอเค
โอเค
โอ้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 แสงอะไรอ่ะ เฮ้ย
โอ้เอเรียน
ไปไหนกัน
เอเลี่ยน
อุ้ยแต่เขียวๆแบบเนี้ยสเปคฉันเลยกุ๊กกุ๊ก
โอ้เหรอ
ก็หล่อเหมือนกันนะว่าไปอ่ะ
โอ้ยใช่ไหมล่ะ
โอ้ว่าสัตว์โอ้ยงั้นเราก็ชวนเขาไปเล่นน้ำไปเลยแล้วกัน
อ๋อไปเลย
ไปแบบใหม่แบบสับชวนเอเลี่ยนกับสไปเดอร์แมนไปเล่นน้ำ Let's go
ไป
เฮ้ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในสมรภูมิรบกันแล้วนะคะ โอ้คนเยอะมากเลย
คนเยอะมาก
โอ้เป็นยังไงบ้าง เอเลี่ยนเป็นยังไงบ้าง
เอเลี่ยนเป็นยังไง
สไปเดอร์แมน
หนาวมาก
มาเรียล่ะ เฮ้ย ตอนนี้ปืนของเราเสีย ทำยังไงดีแพตตี้
โอ้ยนี่เลยกุ๊กกุ๊ก
โอ้ไปโอ้ โอ้ มันก็เต็มตามกัน น้ำเย็น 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 เราไม่เล่นกับเธอแล้ว เธอน้ำเย็นเกิน
เป็นอะไรอ่ะกุ๊กกุ๊ก
ฉันหนาวแล้วฉันก็แสบตามากเลยอะมีแต่คนเล่นน้ำเย็นนะฉันไม่เล่นกับเขาแล้วอะ
โอ้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
หิวว่ะเลียเธอมีอะไรให้กินไหม
ไม่มีเลยอ่ะ ฉันก็หิวเหมือนกันอ่ะ
อุ๊ยหิวกันใช่ไหมฉันเตรียมมาให้นี่ ไข่ดาว
เฮ้ย นี่มันเยลลี่ไข่ดาวนี่
ใช่
เฮ้ย แต่ฉันอยากกินไข่ดาวที่มันเป็นไข่ไข่ไข่อะ
โอ้ยเธอแล้วมันเปียกน้ำมันก็กินไม่ได้แล้วแต่อันนี้เปียกยังกินได้อยู่
โอ้เนาะนี่ก็กินไข่ดาวนี้แล้วกัน นี่ โอ้โห อร่อยมาก ไม่แห้งไม่อร่อยเลย ป้าเด็กกินไหม แหวะแหวะทิ้งเลยแล้วกัน แอะ แอะแสบตา
เราแต่ฉันเกินไปหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยระวัง อะไรอ่ะ เฮ้ย มาเรียเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย เลือดออก เฮ้ย เฮ้ยแพตตี้เลือดออกจากอะไรอ่ะ
เฮ้ย กุ๊กกุ๊กอันนั้นหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย มีคนปาน้ำแข็งอะ
ใครอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันละลายแล้วกลายเป็นก้อนเล็กแน่เลยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย เอาน้ำแข็งปาแบบนี้อันตรายมากเลยนะ เฮ้ย มาเรียเป็นยังไงบ้างอะ
เจ็บมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่างนั้นน่ะเรารีบไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแต่ตอนนี้รถมันติดมากเลยอะ
ไม่เป็นไร ฉันทนได้เล่นต่อเถอะ
ทนได้เหรอทนได้ โอ้โห
ถ้างั้นล้างแผลก่อนดีกว่ากุ๊กกุ๊ก
อ๋อล้างแผลล้างแผล เอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็ง นี่ผลน้ำแข็ง
โอ้ยกุ๊กกุ๊กก็แสบกว่าเดิมสิล้างก่อน
เอาล้างล้างล้างไม่เป็นไรนะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็ออกไปแล้ว มาเรียอดทนนะ โอเค fighting fighting โอ้ หนาวมาก หนาวมาก จะตายแล้ว เต็มคาราเบล